คลิปนี้พูดเกี่ยวกับติมในเนื้อเรื่อง Home Sweet Home Survive ว่าตลอด 8 ปีที่ผ่านมาติมได้ทำอะไรบ้าง หลังจากเหตุการณ์ Home Sweet Home EP ที่ 2 ที่ได้กลับมาบ้านของตัวเอง โดยจะมารวมข้อมูลเท่าที่มี และวิเคราะห์เนื้อเรื่อง ย้อนกลับไปในเหตุการณ์นั้น เป็นเหตุการณ์ที่ติมต้องเข้ามาในโลกนิวรณ์ซึ่งก็ได้เจอกับเหล่าผีมากมาย ได้รู้เรื่องราวต่างๆ ในตอนสุดท้ายติมก็ได้เสียเจนไป ติมได้กลับมาที่บ้านของตนเอง พร้อมกับมีดนวโลหะ และมีดิวเพื่อนของติมโทรมา เนื้อเรื่องของ Home Sweet Home EP ที่ 2 ก็จะตัดจบตรงนี้ เนื้อเรื่องที่มาต่อกันคือ Home Sweet Home Survive ถ้าพูดถึงระยะเวลาที่มันห่างกัน Home Sweet Home EP 1 ถึง EP 2 จะอยู่ในปีพ.ศ. 2556 ในตอนนั้นติมมีอายุ 34 ปี ส่วนเนื้อเรื่อง Home Sweet Home Survive จะอยู่ในปีพ.ศ. 2564 เข้าปี 2565 เนื้อเรื่องก็ผ่านมา 8 ปี ติมจะอายุ 42 ปี และระหว่าง 8 ปีที่ผ่านมา ติมได้ทำอะไรบ้างไหม ติมจะอยู่เฉยๆ หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน ได้ไปบอกคนอื่นหรือไม่ว่ามันมีโลกแห่งนิวรณ์และผีอยู่จริงๆ อย่างติมไม่น่าอยู่เฉยๆแน่นอน สังเกตได้จากที่เจนหายตัวไปอย่างลึกลับ ติมก็พยายามโทรหาคนที่รู้จัก หรือในโลกนิวรณ์ ติมเมื่อรู้ว่าเจนอยู่ที่นี่ ก็พยายามช่วยหรือตามหาเจนให้ถึงที่สุด ระหว่าง 8 ปีนั้น เชื่อได้ว่าติมต้องทำอะไรสักอย่าง จากที่ติมได้คุยกับดิว ที่ติมพูดว่าอยากเจอเหมือนกัน พร้อมกับเรียกมีดนวโลหะขึ้นมาทำให้ตัวละครดิวที่เป็นเพื่อนของติมนั้นไม่ปลอดภัย ซึ่งไม่รู้ว่าติมได้ทำอะไรหรือเปล่า ดิวอาจจะตายไปแล้ว จากที่ได้เจอกับติม ก่อนที่จะไปเจาะลึกเหตุการณ์ 8 ปีของติมทำอะไร มาพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์บนรถเมล์ก่อน และจะไปเชื่อมโยงเหตุการณ์ใน 8 ปีทีหลัง สังเกตได้ว่าติมมาตอนที่เกิดเหตุการณ์รถเมล์ตกสะพานอย่างแปลกประหลาด และมีความน่าสงสัยอย่างมาก เช่นผีเบลที่มาตัดหน้ารถเมล์หรือติมหาวิธีเข้ามาในโลกนิวรณ์ได้ สังเกตจากตอนที่ติมมาหาซีบิงในโลกนิวรณ์ติมน่าจะวางแผนเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี้ โดยเล็งคนบนรถเมล์ไว้ และยังมาช่วงที่เกิดจันทรุปราคา เป็นไปได้ว่าเกี่ยวกับพิธีอะไรสักอย่าง หรือกำลังเตรียมอะไรอยู่ ตรงนี้จะไปคล้ายกับหมอผีชัย ที่รวบรวมคนในเหตุการณ์สุริยุปราคา เพื่อมาประกอบพิธีของตนเอง ติมคงไม่ได้มาที่เหตุการณ์รถเมล์ตกสะพานเฉยๆ หรือมาหาพี่แป้งเฉยๆแน่นอน น่าจะมีจุดประสงค์ร้าย ทำไมติมถึงมีโอกาสมีจุดประสงค์ร้ายมากกว่า สาเหตุก็อาจจะมาจากมีดนวโลหะ ที่เนนชาเป็นคนทำให้ เพื่อไว้ป้องกันตัว เป็นมีดที่ทำขึ้นมาไม่สมบูรณ์ แถมยังใช้ส่วนประกอบของของอาถรรพ์ต่างๆ แล้วติมเหมือนจะนำไปใช้แบบผิดวิธี จากที่หวังจะฆ่าหมอผีชัย หรือจากถูกมนต์ดำของหมอผีชัยเข้าตัว แต่ตอนนั้นติมก็เหมือนจะเกือบตาย เพราะไม่มีทางเลือกเหมือนกัน อีกสาเหตุหนึ่งคงมาจากที่ติมถูกเพื่อนหักหลัง เพราะมาแอบคุยกับแฟนติม และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เจนกับติมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ จึงทำให้นิสัยของติมเปลี่ยนไป บวกกับมีดนวโลหะ จึงมีโอกาสที่ติมจะเป็นตัวร้าย ในตลอด 8 ปี หนึ่งในนั้นดิวอาจจะเสียชีวิต หรือถ้ายังไม่ตาย ติมน่าจะทำอะไรบางอย่าง แน่นอนว่าอาจจะมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ติมทำแบบนี้ มันเลยส่งผลให้มีดนวโลหะกัดกินจิตใจ จึงไม่แปลกที่ติมจะเป็นตัวร้ายเพราะขนาดติมเพิ่งได้รับมีดนวโลหะแค่ไม่นานมีดก็เปลี่ยนเป็นมนต์ดำเชื่อได้ว่า8ปีติมยังคงทำเรื่องไม่ดีอยู่เรื่อยๆคงเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆอย่างแน่นอน8ปีที่ติมกำลังทำอยู่ความเป็นไปได้คือติมอาจจะกลับมาที่โลกนิวรณ์หาวิธีเข้ามาในโลกนิวรณ์ได้และอาจรู้วิธีการใช้วิชาศาสตร์มนต์ดำเพราะว่าติมเหมือนจะสามารถควบคุมเบลให้ไปตัดหน้ารถเมล์และยังสามารถเข้าออกนิวรณ์ได้สามารถดึงคนอื่นเข้ามาในโลกนิวรณ์ได้เช่นกันส่วนที่ติมไปรู้วิธีการใช้วิชามีความเป็นไปได้หลายแบบติมอาจจะศึกษาในโลกนิวรณ์ได้หรือที่อื่นๆเพราะในโลกนิวรณ์มักจะมีข้อมูลให้อ่านเช่นวิชาเอกนิรันดร์การตัวอย่างคนที่ใช้คือเบลที่พยายามใช้มนต์ดำเสกตะปูเข้าท้องและจากมีดนวโลหะที่มีพลังมนต์ดำสะสมมาตลอด8ปี แล้วติมไปควบคุมเบลได้ยังไง เพราะว่าเนื้อเรื่องที่เปิดเผยออกมาติมน่าจะเป็นคนเดียวที่รู้ว่าร่างของเบลอยู่ที่ไหนนั่นก็คือคุกใต้ดินหรือสุสานลับแลและใช้ประโยชน์จากร่างเบลเพื่อควบคุมเบลสรุปอีกทีว่าตลอด8ปีติมนั้นทำอะไรมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างแรกที่แน่ชัดคือติมถูกมีดนวโลหะกัดกินและใช้ในทางที่ไม่ดีทำให้ส่งผลถึงสภาพจิตใจ ติมวางแผนมาโดยตลอดหาเหยื่อที่ตนเองเล็งไว้เพราะมีความต้องการอะไรบางอย่างและตรงกับช่วงที่เกิดเหตุการณ์จันทรุปราคาติมสามารถใช้วิชาต่างๆได้สังเกตได้จากที่สามารถควบคุมเบลให้ไปตัดหน้ารถเมล์และเดินทางเข้าออกโลกนิวรณ์ได้ นี่เป็นการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้เท่านั้นอาจจะเป็นจริงหรืออาจจะไม่เป็นจริงอาจมีความใกล้เคียงไม่มากก็น้อย เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ